สังสารวัฏวังวนแห่งผมทุกๆชีวิตต่างต้องเวียนว่ายตายเกิดวอกวนอยู่ในวังวนแห่งนี้อย่างไม่อาจปฏิเสธได้สัตว์โลกที่ทำกรรมชั่วจิตใจหมองมัวด้วยปาอาอกุศลย่องส่งผลให้บังเกิด สยองสยองเราร้อนรุ่งแรงเจ็บทรมานเนิ่นนานดุดการอยู่นี่ สัตว์นรกไม่มีวันตายวิบากกรรมข้าหมู่ในมหานรกคุมหนึ่งตอนที่หนึ่งก่อนจะเดินทางไปสู่ปรโลกต้องเข้าสู่สมอลภูมิศึกทิ้งพบปิดงบดุลชีวิต การไปสู่ปรโลกจะตัดสินกันที่บุญบาปสิ่งใดที่ได้กระทําไว้จะมาปรากฏให้เห็นเป็นกรรมนิมิตตอนใกล้จะละโลกใครทําความชั่วเอาไว้ภาพไม่ดีจะมาปรากฏให้เห็นในใจใจก็จะเศร้าหมองไม่ผ่องใส เมื่อหมองหนักเข้าใจจะมืดดำสนิทจนเกิดคตินิมิตเป็นดวงสีดำความองจะพากายละเอียดออกจากปากช่องจมูกผ่านอุโมงค์มิติสีดำไปสู่มหานรกดินแดนที่ทุกสิ่งเป็นสีดำ นายนบาลเท่านั้นที่มองเห็นสัตว์โลกได้ด้วยอำนาจแห่งกรรมเว้นไว้เพียงแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและบุคคลผู้มีดวงตาเห็นธรรมจึงสามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างชัดเจนเป็นอัศจรรย์ด้วยอนุภาพแห่งธรรมจักขุและญาณทัศนะข,ของพระธรรมกาย รยาบาลทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นเองจากวิบากกรรมของสัตว์นรกที่แต่ละตนได้เคยกระทําไว้